ตัว object อะถ้าเวล4แล้วอะหาตอดก่อนนะเว้ยแบบ ulti ไล่ก่อนอะเอาไอ้ไทม์ไล่อะ เช็คออกให้หมดอะ
มันแข่ง ไฮอาเคลียร์เร็ว
ตัด wave หลังป้อมเลยถ้าไม่เซอร์ไพรส์เจอฮายาสลับเลนมา
รอดูรอดู
โอ้ยเนี่ยมันไม่ให้ตัด wave ว่ะเฮียโอ้มัน
เทนหาย เทนหายนะ
ยังไม่เห็นเทนยังไม่เห็นเทน
เดี๋ยวไปดูบัฟก่อนอีกพี่
กูเข้าเลนมาอยู่ อ๋อมันเริ่มเนี่ย
มันฟาร์มมันฟาร์มฟาร์มคู่มันฟาร์มคู่
เออกูไหวกูไหว
เดี๋ยวป่วนช่วยเดี๋ยวป่วนช่วย
เออรับ พี่หน่อย
กูไหวกูไหว
เฮ้ยยูเออยู่ล่างยูเออยู่ล่างยูเออยู่ล่าง
ลิงจะตายแล้วเข้าบูมนี่ ไหวหมดอะ
ไปช่วยอยู่
ยูเออยู่ล่าง
บูเหรอ บู
น่าเล่นต่อแล้วเออ พี่มันไปนะ
บู
พี่ไปนะนี่นะ
ไม่เข้าบูมเหรอลิงมันต้องกลับเรีย
บู บูเร็ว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 
อ่ะไปอยู่ไปอยู่
มันไม่ไหวกับกู
เอาหลุมมาข้างด้วยก็ได้
อ่ะ เพจ
เอาไม่ให้หมด
ปิด
เฮ้ยเยี่ยมแมปเฮ้ย ดังแมป
ไป
รีบออกนะเว้ยรีบออกนะเว้ย
ออกแล้วออกแล้ว
ถ้ามันจะฝืนเข้าเลสก็บอกกูด้วย เดี๋ยวกูวิ่งไป
ย้อนดูรีเพลย์เลยเมื่อกี้ดังแมป
ไม่น่าเล่นอ่ะ
ดิงอยู่บน
เออเออดูอยู่
อย่าให้มันสักตัวปูด้วย
พี่ไม่ได้คิดว่า
ไปล่างอยู่ไปล่างอยู่
กูมากูสี่กูแทงมา
ล่างมีล่างมีคลิปล่างมีคลิป
มันมีเทรนอยู่ปะพุ่มอ่ะ
เออไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เช็คเช็คเช็คตรงพุ่มหน่อยดิ
เอ้ยกูดึงเหยียบดิ
ดูอยู่ดูอยู่
ฟิกแล้วฟิกแล้วไม่เห็นอะ
ตาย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 
ต่อต่อคนเอาคนก่อนเอาคนก่อน
ตายตายตาย
ไหว
รับกูหน่อยรับ
เอามังกรเอามังกร กูดู dark ให้กูคนเดียว
โอเค
โอเค
จะเวทต่อก็ได้นะ
มังกรฟรีแล้วมึงก็หัน
แดง
เวท
ไปดู dark ให้หน่อยดิเฮ้ย
มากูมา
ไปกล้อง
dark มึงมาทันไหมมาทันไหมกูรับไหวนะเว้ย
กล้อง กล้องยืนได้ปะกล้องยืนได้ปะ
เยอะ
ได้คิว
นี่มันยังอยู่อ่ะ
เลฟมันเล่นได้นะเว้ยเลฟได้เทนมันโลด้วยอ่ะ
เออกูเคลีย
ได้ได้ได้
มี
ร์เลนก่อนแป๊บนึง
เอ้ยลิงพวกเข้ามาพวกเนี้ยรีบมารีบมาอย่าช้าเร็วจะไปทำอย่างอื่น
ผมมีอันตี
โอเมนจับโอเมนจับ
กลับก่อน
เอาเลยเหรอไอ้เหี้ยกูไปนะ ไม่ตาย
เอ้าเคลียร์
วงอยู่ไหนวะไอ้สัตว์
เอ๊ะ
พี่ยอตาย
วงหายไปแล้ว
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เทเวฟนึงอะ
บู
เวฟแวนการ์ดเวฟแวนการ์ด
บูมันขึ้น
เดี๋ยวขอวงพี่ย้อนเลยล่าง
เออเดินมาเดินมา
อย่า แฮก <laughs> อย่า
เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวเคลียร์กลางเวฟเอ้ยพี่ฟ้าเคลียร์ไปเลยเดี๋ยวไปช่วยล่าง
ยูเอมายูเอตรงพุ่มเลส
เคลียร์เลยพี่นั่นน่ะ
เทนถ่ายแล้วเทนถ่ายแล้วเทนถ่ายแล้ว
ยูเออยู่ล่างยูเอล่าง
เป็นอันเตีย
ตั้งค่าอะไรวะแปลกๆว่ะ
อันตีเจ็ดวิ
อายาเจ็บอายาเจ็บ เทมรอฟิกเฮ้ยยูเอตัวเดียวนะ
กูไปอยู่
พี่ฟ้าพี่ฟ้าพี่ฟ้า
มีลิงด้วยมีลิงด้วย
รับไม่ทัน
เล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็น
ตีตีน้อง
ค่อยเล่นพี่รอพี่แบบ
กูแทงมากูแทงมา
ไอ
เวลแปดอะ
โอเมนอยู่ไหน
กูแทงมา
แล้วค่อยเล่น
กล้องโอเมนโอเมนอยู่ไหนกล้อง
กูแทงมา อยู่ในเลนอยู่ในเลนอยู่ในเลน
โอเคโอเคโอเค
ไม่เราต้องแช่ล่างอะเนี่ย
เจ๊
มาเร็วท้า ด่วน
ไปอยู่ เออกูไปอยู่
ดูเทนดูตำแหน่งเทนดูตำแหน่งเทนเออเทนดัก
จาก
ไม่ทันนะเนี่ย
เป็นเดินก่อนกูนะรอบเนี้ย
ไล่เลยทามไล่เลย
ระวังเทน เทนติ
อันติกี่วิทาม
16
ลิงอยู่ในเลสกูปวดมันอยู่
ทันเวฟมากแล้วพี่ฟ้าต้องรับกลางอะ
กูได้เลสว่ะ
มีล้างป่ะพี่
ตำแหน่ง
กี่วิ
เอ้ยเห็นจีเหมือนเดิม
ยังไม่มีล้างพี่เขายังไม่มีล้างพี่เขายัง
กี่บาทกี่บาทกี่บาท
กูไหวหมดอะ
ไม่มีล้าง
ยังไม่มีล้างนะเว้ยเขาเล่นนะเว้ยไม่มีล้างนะเว้ย
อันจริงพี่อีกกี่บาทอะ
อามันติไล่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 
เออกูไล่อยู่
แต่ได้แล้วแต่ได้แล้วมีล้างแล้วมีล้างแล้วมีล้างแล้ว
ปล่อยปล่อยปล่อยเว็บนี้ก่อน
เฮ้ยอยู่มาอยู่มาอยู่มา
มันเจ็บแล้ว
เดี๋ยวมันจะไปรี
เดี๋ยวกูย้ำกลางอีกรอบนึงเดี๋ยวกูย้ำล่างอีกรอบนึง
ได้นกได้นกได้นก
พี่ฟ้ารับไปเวฟนึงเลย
เห็นปะอายาจะตายแล้ว
เออกูไม่มีอันติ
ผม
พี่แทง
ดีดี
ไม่ต้องจับ
มาได้นะ
ก็ได้ดี
มีดูดเลือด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 
แยกได้นะ
ลิงเห็นลิงไหมเห็นลิงใช่ไหมเมื่อกี้ รอวงด้านหน้าหน่อยพี่ครับวง
กูไปล่างอยู่กูตัดเวฟมาละ
ถ้ามันจะตายนะ
ลิงลิง
เอ้ยกูมากูมาสวดเออมีเรียกใช่ป่ะ
เอ้ยเอาลิงดิลิงดิ
ลิงมั่วเนี่ย
ปั๊มได้ปะปั๊มได้ปะ
กูแทงป้อมอยู่เนี่ย
ไป
ปั๊มดิปั๊มดิ กลับมานะกลับมานะกลับมานะ
กลับนะกลับนะไปบนนะ
อืม
เอาเลย
เดี๋ยวไปซ้อนเดี๋ยวไปซ้อนเดี๋ยวไปซ้อน
เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนนะน้อง เดี๋ยวกูแทงไปด้วยฝากเคลียร์ล่างด้วย
โอเมนไปโอเมนไปหายแล้ว
โอเมนไป
มันไม่กล้าเล่นต่อหรอกกูยืนกูเดินแทงมา
เนี่ยโอเมนโผล่แล้วแถวเนี้ย
ดูอยู่
ดูตำแหน่งแถวกล้องไว้อันติ15วิ
กู อันตี10วิ
พี่ฟ้ารับกลางได้ปะ ได้เล่นบนต่อ
ถ้ามั่นใจว่าได้บนแล้วแบ่งคนไปกลางเลยก็ได้
กูไปกลางแล้ว
เดี๋ยวเสียล่างอีก
เอาพี่ก้องไปเอาพี่ก้องไป
บน
เดี๋ยวรอให้มันมาดีกว่าจะเอาเลือดมัน
มันอยู่กลางสามอะเคลียร์เลย
โอเคไม่ต้องละโผล่กลางสาม
กล้อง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 
น่าได้บนเลยนะ
มันเล่นกลางแทนว่ะแม่ง
เฮ้ย
ฮายามาด้วยเมื่อกี้
มารับหน่อยรับหน่อย
แล้วกูยืนไม่ดีเอง
พี่
ไปแล้วไอ้เหี้ย
อะไร
โอ้กูรับสูงไปหน่อยวะ
เฮ้ยมี
มีแข่งอยู่
sorry
พูได้ปะ
ปูมันขึ้นไปบน
แฮ่ ฟีฟ่าฝากบนด้วย
เดี๋ยวเราเอากลางแตกแล้ว เทนพวกนี้
อายามันพิวริฟายไปแล้วนะ
เดี๋ยวไปรอดูบนเดี๋ยวไปรอดูบน
เออสวยพี่ฟ้า
เดี๋ยวกูไปส่งข้างล่างอ่ะเดี๋ยวกูไปส่ง
ยังไม่เปิดดัก
ผมเล่นกับพี่ก้อง
ไอพี่
เออเดินไปเลยน่าจะไม่มีอะไรละเดินไปเลยกูไปดาวละ
ยูเออะพี่เอมียูเออยู่น่าจะตัวนึง
ฟ้าอันติกี่วิอะ
เอ้ยนี่
ลองเอมีเทนลองเทนลองเทน
ลิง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 
คอ
ลิงจักจักรักจริงจริง
พี่ฟ้าเมนติปะ
กล้องมากล้อง
โอเมนอยู่ล่าง
มาลีข้างหลัง
อ๋อ
โอเมนอยู่ล่าง
ลีข้างหลัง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 
เทนก่อนดิ
เมาคองเมาคอง
ไล่ต่อเยอะ
ป้อมล่างทิ้งไปเลยไปไม่ทัน เดี๋ยวค่อยกันเว็บสอง
จะดันบนอีกเวฟไหม กลางเซฟด้วย
จะดันอีกเว็บเหรองั้นกูยังไม่โผล่นะ
อืมอืม
รออยู่
ดันไป เสร็จแล้วออก
เสร็จแล้ว
โผล่กลางอะ ยุ้ยโผล่กลางน่าจะมีเอลขวาเยอะอะ
เดี๋ยวเพิ่งนะติดเวฟอยู่
ลิงลิงลิง
เฮ้ยพี่ยอด
ลิงอะไรวะ
เปล่า
มันติดเวฟบนเราแทงกลับได้เราแทงกลับได้มาป่ะมาป่ะ
ว่าพี่จะโดน
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่เดินอยู่
เอลเมื่อกี้มันอยู่เอลบนโคตรเยอะเลยให้กล้องนำอ่ะเอ
อันนี้มาดิมาดิ
เดิน
ลล่างอ่ะ
พี่ดูอยู่
เอากลางเอากลางคืน
รัวเนี่ยอันนี้รัวเนี่ยยูเอ
ยุ้ยปะยุ้ยปะเห็นยุ้ยปะ
เห็น
เฮ้ยเทนอยู่บัวมันอยู่ไกลอ่ะ
กูไล่กูไล่ได้กูไล่ได้มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วครึ่งหลอดครึ่งหลอดมันต้อง
มันออกเลยมันออก เอ้ยเล่นต่อได้เล่นต่อได้เล่นกลางต่อได้เลยแบบนี้
ยุ้ยตายปะ สวย
สวยสวยน้องสวยน้อง
ดูตรงนี้หน่อยดูตรงนี้หน่อย
เอ้ยระวังระวังระวังลิงระวังลิง
เอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเอาป้อมก่อนเฮ้ย
ระวังลิง
กู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เชี่ยกูลงหลุมอีกแล้ว
เอาได้เอาได้เอาได้
ฟีฟ่าเอาดักมา
ไม่เป็นไรเอาดาวก่อนเอาดาวก่อน
เอาติ๊ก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 ดิ
ไม่ได้ยินเสียงพี่ฟ้าเลยวะ
กูคาแต่โฟกัสคนไอ้เหี้ย
พี่ก้องไปดูไอ้นี่เลยก็ได้
เออ
ไอ้
เอ้าไอ้
เออเออ
เอาไปเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
ว่าแล้วไอ้ปิดไป
รอเรียกรวมมา
เดี๋ยวไปด้วยเดี๋ยวไปด้วย
คอเยอะจัด
เอ้ยมันตีอยู่มันตีอยู่เอ้ย
เฮ้ยลิงเปิดลิงเปิด
เฮ้ย
เอ้ยกูไป
ลิงเปิด
แต่นี่แต่นะ
อยู่กูไปอยู่กูไปอยู่กูไปอยู่
คอ
เรียกได้นะเรียกได้นะ
มาดิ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 ลิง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 
เจ็บเจ็บลิงจะตายลิงจะตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ติงตาย
ได้กูไล่อยู่กูไล่อยู่กูไล่อยู่
สวมไม่แค่อย่างนี้สวมเลย
ดันไปเลยดันไปเลยบนอ่ะดันไปเลย
สวมสวมดิสวมดิสวมดิกล้องไป
อย่างนี้สวม
เอ้ย
ไล่ได้ปะไม่มีอะไรกล้องไปไล่ดิ
กูไปทำเว็บนะกูทำเว็บ
มีบูมีบูเออมีบู
บูมันขึ้นอ่ะ อย่าได้บูอ่ะ <laughs> มานานจะหมดว่ะ
เออเดี๋ยวตีให้เดี๋ยวตีให้
ล่างเข้าล่างเข้าเฮ้ยล่างเข้า
ไม่เรียน
ตัว
ดู
เอ้ย
จับตัวจับ
ฟีฟ่านะ
พี่เอ้ยพี่รับหน่อยรับหน่อย
ดูหน่อยดูหน่อย
ส่งได้ไหมไม่
ล้างให้แล้วล้างให้แล้ว
เล่นได้เล่นได้อะเล่นได้เล่นได้อะ เล่นเล่นเอาหน่อย
ไว้ไว้ไว้
โอ้เราไม่น่ายืนตี
ไม่มีล้างแล้วไม่มีล้างแล้วเนาะ
ไม่จับ เฮ้ย
สวยสวยน้อง
ไอ้ยปูปูใจเย็น
มีแข่งมีแข่ง
มีเรียกไหมพี่ยอดกี่วิ
ไม่มี10 วิ10 วิ
ปูเฮ้ย
มาดิทราบ
เรียกฝั่งบนอ่ะเรียกฝั่งบนอ่ะ เรียกฝั่งบน
เออ
แม่ง
ใจเย็นใจเย็นหน่อย
จะเรียกใครเหรอ
ใจเย็นหน่อย
อ่า ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้อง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 หรอก
เออเรียกไป
แม่งเมื่อกี้คีไม่ติดได้ไงอ่ะ
น่าเดี๋ยวพาทำเว็บยืนติดกันไว้ยืนติดกันไว้ไม่ต้องกลัวเลยยืนติดกัน
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ล้าง60 วิแล้วนาทีหนึ่ง
เทนมันมีฟิกปะ
ไม่เห็นฟิก
เฮ้ยลิงโผล่บนอ่ะ
เดี๋ยวแคมป์บ่อยๆเดี๋ยวแคมป์บ่อย
ดูหน่อยดูหน่อยดิยุ้ยเจ็บยุ้ยเจ็บ เทนอยู่ตรงพุ่มเล็กอะตรงติดป้อม
ๆลิงถอย ลิงถอยกลับมาแล้ว
ขาล่างมาเลยก็
ให้ฟีฟ่าให้ฟ้าไล่ timing ก่อน
ล้าง30 วิล้าง30 วิ
เออไม่ต้องก็ได้
เงินเรานำอยู่ 3,000อะ
ผมได้แค่ รับต่ำอ่ะโดนลิงทุบตาย
ผมรับกลางนะ
เออรับไปดิ
อ่ะ
เพราะพี่ต้องมาช่วยผมว่าแมนโดนลิง ดัก
ยุ้ยอยู่กลาง
แต่กูเดินให้กูเดินให้กูเดินให้
มึงเอาคาเฟ่ไปเล่นกับไอ้ฟ้าแค่นั้นแหละ
โอเวนโผล่แล้ว
เคลียร์เลยเคลียร์เลย
มัน
ไล่โซนได้ละ
เคลียร์ดิ
เอ้ยมันทำวิ่งบูมันทำวิ่งบู
ไม่มี
เคลียร์ดิน้องเอ้ยดูดูดูเฮ้ยไม่ได้ละ
มัน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เช็ค มัน
รอแทงบูไหมแทงบูไหม
มันทำวิ่ง มันทำวิ่งบูมันน่าจะเอาบูไปแล้ว
มันติดบนมัน
ไม่ใช่เคลียร์เว็บ
ดาจะขึ้นนะ
เฮ้ย
เออ
ปิงว่ะ
เฮ้ย แค่เราเจ็บนะไอ้ภูรีก่อนก็ได้ให้บอกมาให้บอก
ไอ้บูมันเอาบูไปแล้วนะ
เราต้องคุมแอล
บนระวังนะบนระวัง
บนไว้อะเนี่ยเราต้องคุมแอลบนไว้อะ จริง
เดี๋ยวกูแทง
มันเช็คมันเช็ค
ไม่เรียกรวมอ่ะ
ไปเว็บล่างยังไม่ได้
ๆเฮ้ยเนี่ย
เฮ้ยเท
ทำเลย
เทนเพลโผล่ล่างเราแทงหน่อยได้ไหม
นแถวบูเทนแถวบูเทนแถวบู
มาหน่อยได้ไหม
มันบนสาม
ล่างสามตัว
ไม่มีอะไรละ
เฮ้ยบนสามตัวบนตัว damage มันอยู่สามตัวเลยหายามน่าอยู่ล่าง
เราไม่ได้เราเชื่อมแอลขวาให้พี่กอง
เฮ้ย เออ ลิงตีคลิปเล็กอยู่อะ
รออย่าพึ่ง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  กูต้องเป็นคนทำ wave ไงถ้าพวกมึงจะโดนดักอะ
ต้องโดนลิงนะ
ระวังลิงระวังลิง
เออกูไล่โซนละ
ลิงกลาง
20 วิ20 วิมันทัน
เนี่ยเราได้
ดัก
เพราะว่าโอเมนน่าจะรอจากแอลขวาวะ
dark แน่ๆทีเนี้ย
มาเลยกล้องมาเลย
ไม่แน่ใจ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวกูรับไหวกูรับไหวถ้ามันจับกูอะ
กล้องมาเลย กล้องมาเลยกล้องมาเลย
อืมอืม
กูยังไม่ move นะกูดูตรงนี้ไว้ก่อนพวกมึงเดินตรงนั้น
โผล่ล่างสอง ถ้าเปิดเร็วได้นะเราตีเร็วอะแต่เราต้องเช็คพุ่มให้หมดอะไอเนี่ยเทน
มันโผล่ล่างสองเมื่อกี้
ตามรอยิง
โผล่ตีอะไรตี
เทนโผล่ไปแล้ว
อันติตรงกลางตาม
เออเออกูดูอยู่
ส่ง ส่งพี่เอาไปเราปล่อย
เออไม่ดักนานอยู่ดักนานอยู่รอดูอยู่รอดูอยู่มี
รอเรียกได้ ไม่เราหมายถึงเราเรียกก่อน
เออกูไล่โซนแล้วกูไล่โซนแล้วมา
เดี๋ยวต้องทำบนนะ
เดี๋ยวเอาบอร์ด
มันจะเอามังกรอะ
รอเรียกก่อน
เรา
ไปอยู่กูไปอยู่กูแทงไปอยู่มังกร
รอเรียกก่อน
พี่
อ่ะ
ก็มีเรียกนะ
ระวังมันจับระวังมัน
9 วิ 8วิ 8วิ
เนี่ยเขา
เดี๋ยวเรียกมาเรียกมากูมากูมา
เรียกไปเรียกไปเรียกก่อนเรียกไปก่อน
เออ ไอ้30,000 30,000นี้
ไล่ไปไล่ไป
กดดันมัน
ค่อยๆ
ไล่ไป
ไว้กดดันมันไว้
ค่อยๆเล่นนะค่อยๆเล่นนะโฟกัส
อย่าเล่นนะ
บนเล่นได้
โฟกัสตัว
ลิงหายลิงหาย
นะเว้ย
เอามังกรเอามังกร
ลิงแรงเวอร์
เฮ้ยกูตกกูตกตก
เอามังกร เอ๊ะกูดึงกูดึง
ตกได้
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
ใจเย็นใจเย็นกำลังไป
ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย
ค่อยๆดึง
กูรับจับให้กูรับ
เออค่อยๆเล่น
ดูให้สด
จับให้กูรับจับให้
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
กูรับจับเอง
กล้องเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยลิง
ข้างหลัง
แค่นี้เราโดนแค่
ลิงเห็นปะ
ลิง
นี้เราโดน
ดูลิงหน่อยดูลิงหน่อย
วงพี่วงด้านหลังเลย
ไอ้กูกลับไปแล้วนะ
วงวง
เดี๋ยวสามวิ
กูลงหลุมไปแล้วนะเว้ย
วงวงวง
มึงรอก่อนรอก่อนรอก่อน ฟูดาวอยู่
ใจเย็นใจเย็นรอ wave รอ wave
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยลิงนี่ <laughs> คุย
เล่นคู่กับคองนะไอสัตว์อย่าเอามังกรนะ
วิ่งเลยไทม์รอโป๊ะ ทันมาวะ
เอ้ยต่อเทนก่อนดิเฮียเทนครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ลองโดน
สวยสวยฟ้องเออ
มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่
เล่นเลยเล่นเลยอย่า
ทำกลางแล้วเดี๋ยวผมได้โพสตรงกลางหน่อยได้ปะ
มี
หาเอ้ยมันเมื่อกี้มันเลีย
เอ้ย
มีช็อต
พุ่มบูเต็มเลยพุ่มบูเต็มเลย
มันอยู่พุ่มมันอยู่พุ่มบูมันอยู่พุ่มบูเนาะ
มีช็อตเดินก้าวๆไปเลยเดินก้าวๆไปได้อยู่
กลับมาปะ อุ้ย
เอ้ยเล่นได้เล่นได้
ดูหน่อยดูหน่อย
เอ้ยกูคอกูคอกูคอ
ลิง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 หายตัวอยู่
เออ
กูหมุนมาเลยกูหมุนมาเลย
กูยิงอยู่กูยิงอยู่
กอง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 ไกลกองไกล
พอก่อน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 
เออ
หายาหายาแหลม
สวยสวย
ระวังเลยเพื่อนเรากลับเพื่อนเรากลับไม่มีเตะละล่าสุด
เอ๊ะ debuff จะหมดแล้วนะเว้ยเดี๋ยวตีมังกรได้นะ
อืม
มันเราไม่มีพันนิชนะ
เว็บบนมันสูงแล้วอ่ะเราไอ้นี่นะเดี๋ยวผม
มันเช็คมันเช็คมันเช็ค
ตีได้
โผล่กลาง
เคลียร์กลางก่อน
ล่างได้ล่างได้ล่างได้
เอ้ยลิงโผล่แล้วตีเลย
อันตี10 วิ
กู
ไอยพี่
ล้าง
พาเคลียร์
ลองโดน
20 ล้าง
ตรงกลาง
นะพี่ลองโดนนะ
20 ล้าง20ล้าง 20
ไม่มีคีล่า
ไม่ต้องกลัวลิงมันไม่อยู่ไม่ต้องกลัว
โอเค
มันเอ็กคาลิเบอร์เออกล้าเล่นเลย
เอ๊ะอันตีแล้วอันตีแล้ว
โอ้น่ะถูกแล้ว
เราจะมีสี่คนนะ
เออ
กล้องวงข้างหลัง
ค่อยๆพี่ดึงดึงดึงมาหน่อย
โอเคโอเค ไม่กลับไม่กลับไม่กลับเลือดเต็มเลือดเต็มไม่กลับ
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บ
บนระวังลิงดัก
โอ้ย
วงข้างหลัง
เหี้ย
เฮียไม่
วงข้างหลังวงข้างหลังวงข้างหลัง
ไหวแล้วไม่ไหวแล้วต้องกลับแล้ว
วงข้างหลัง
เหี้ยแรงจังไอ้เหี้ยยุ้ยอะ
กลัวลิงดักอ่ะกลัวลิงดักแถวเนี้ย
ดู
เออมันดักมันดักมึงลากมามึงลากมา
อืม
ไม่น่าทันแล้วป่ะถ้าเกิดพี่ฟ้าจะไปทำเว็บบนอะ
ไม่ทันไม่ทัน
หรือเราจะเอาไหมอะเราจะเอาดังเอ้ยเราจะเอามังกรกันไหม
เดี๋ยว
กูคุมไว้ก่อนเดี๋ยวคุมไว้ก่อน
กูต้องได้โป๊กก่อนอะถ้าเกิดจะเอาอะ
ไม่เอา ไม่เอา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 ล่าง
แมวแมวตีไม่ทันน้องตีไม่ทัน
ล่าง ได้โคตรเยอะ
เอ้ยคอไป
กอดกอดไว้ก่อนดิ
ระวัง
เออ
ออก
ลิงระวัง
ไม่ได้
เอ้ยเราพี่ฟ้าไม่อยู่พี่ฟ้าไม่อยู่
มาออกมาออกมาออกมาดึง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 
วงข้างหลังวงข้างหลังวงข้างหลัง
พี่ฟ้าไม่อยู่
เยี่ยน
วงข้างหลัง
เจ็บเอ้ยยูเอติแล้วยูเอติแล้ว
เออ
มันเสีย skill หมดแล้วเอ้ยกลับมารีกลับ
อุ้ย
ดูฟีฟ่า
มารีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ป้าไหวปะ
เล่นตรงฟีฟ่าได้ฟีฟ่าฆ่าได้
โอเคสวยสวยสวย
แต่
อย่าแย่สวยสวย พี่ขอบอกแล้ว ไหนๆก็อันตีละ
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อติ10 วิอติ10วิ
รอ
อี
น้อง
ช่วยแล้วให้
30มีล้างมีล้างมีล้างมีวงรอซ้อนอยู่
ออกไปเคลียร์เลยออกไปเคลียร์เลย
ผมรอจากกลางอยู่อะลงรับต่ำ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่
ส่งด้วยมัน
คลิปหมดแล้วคลิปหมดมีแต่รถถัง
กลับมาคุมเอลมาก็เอ้ยก็จะเกิดอะ
เอ๊ะเอ้ยคอ
เฮ้ยเรียกล้างพี่ล้างล้างล้าง
ไปอยู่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 
ตายตายโอเคกู
เล่นได้ไหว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 
เฮ้ยผมกลับผมกลับกลับได้กลับได้กลับได้
ไล่ไล่หันไล่
ไม่มีติไม่มีติไม่มีติกล้อง
ไหวไหวไหว
อ่างั้นถอยงั้นถอย
แฮร์รี่กลับแล้ว
ผมกลับแล้วเว้ยผม
งั้นถอยงั้นถอยงั้นถอย
โอเคได้ดับได้ดับแบบนี้ได้ดับน้อง
กลับแล้วเว้ยโดน
เออ ค่อยๆไล่โซนไปเฮ้ยบนเราสูงแล้ว
สวยสวยแล้ว สวยแล้วกล้อง เล่นได้เล่นได้รอซ้อนอยู่เว้ยทุกจังหวะเลย
ยูเอน่าโป๊คีตรงกลาง
เดี๋ยวค่อยเคลียร์กลางเลยปะกู
เดี๋ยวยูเอมันจะโป๊คีตรงกลาง
เออ
รอเลยทาง
หายารีบมาเคลียร์ดาร์กไว้ก็ได้นะ
มันมีลิงด้วยนะ
ตีรักไว้ได้ฮายาไม่อยู่ตีรักไว้ได้เดี๋ยวกูเช็คพุ่มให้กูเดินเช็คพุ่มให้ก่อน
ลิงเพิ่งเกิด ลองลิงลองลิงทำลองลิง
ยุยยุยอันติยุยอันติไม่กูไม่โดนกูไม่โดน ยุยจะตายแล้วมันเอาได้เอาได้
เออ
ไม่เจอนะ
ก่อนละ
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอตีเลย
ตามรอไปรอเพราะว่า รอดูให้หน่อย
กูไม่มีอันตีแล้วกูไม่มีอันตีแล้ว
ลิงอะน่าจะเข้ามาทางเอล
กลับไปปล่อยดาร์กได้
รีบตีเลย
เอามาไม่ได้แล้ว
กูกลับกันนะกูกลับกันเอาชัวร์
ปล่อยเลนข้างนะเว้ยอย่าปล่อยกลางนะเว้ยปล่อยเลนข้างนะ
เออปล่อย
เทนอยู่แถวกลาง
ปล่อยล่างปล่อยล่างดิปล่อยล่างดีกว่า
เทนอยู่แถวกลางสเปล
เออปล่อยล่างไปปล่อยล่างไปน้อง
ครบสเปลครบ
กูดันได้ มันจะจับกู
เฮ้ยระวังโดนนะระวังโดนนะ
เทนมาเทนมามีเรียกมีเรียกกูมีเรียกกูมีเรียก
ไม่เป็นไรมีเรียกมีเรียกนี่ ไม่เป็นไร
โอเคโอเคโอเคได้ได้ได้รอ
กล้องมาเปิดอยู่กล้อง
เดี๋ยวกูดันเลย
เล่นพร้อมดาร์กนะ
ลิงหายวะพี่
กู
เออเออ
เดินมาเลยเดี๋ยว
เป็นสเปซได้อะ
หาลิงก่อน
เช็คให้เดินมาเดินมาเดี๋ยวเช็คให้ก่อน
สามทางนะ
ทำรอตอดกลางนี่กูจะเล่นล่าง
กูเดินไปกลางแล้ว พี่ไปกลางอยู่น้อง
กูจะไปเล่นกับฟีฟ่ารอตอดกลาง
เอ๊ะดูไฮ
เอ้ยดูอยู่ดูอยู่
ฮะเอ๊ะ
กอง
เกี่ยวมาเล็กเกี่ยวมาเล็กเกี่ยวมาเล็ก
เพื่อนบอกกลางนะเพื่อนบอกกลางนะ
ได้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 
ไหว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 
ไหวไหวเอาลิงก์ก่อนดิลิงก์ก่อนลิงก์ก่อนลิงก์ก่อน
เอ้ยลิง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 
เห็นได้ปะ
เทนฟิกเทนฟิก
พยายามจะฟรีแล้วพยายามจะฟรีพยายามจะฟรี
หลังมานะ
เอ้ยเราสี่ตัวนะเว้ยเราเหลือสี่นะเว้ยเราเหลือสี่นะเว้ย
ฟังละ
ก็กูเต็มภาพเลย
ขวาขวา ไหวมันต้องรีมันต้องรีฝั่งนั้นอะ
พี่ขอไอ้นี่หน่อย
อันติ20เนาะ
มีวงกี่วิพี่
ต้องกลับอ่ะไม่กลับนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ต้องรอกูว่ะอันนี้
ค่อยๆเล่นค่อยๆใจเย็นกัน
ยืน
เราจะเล่นทอนนะ
ยืนติดด้วยภูให้
พี่ถอยมา
แล้ว พี่อย่าวิ่งเลย
เราสี่คนนะ
รอกูก็ได้มีเวฟมันการ์ดอะ
เทน แล้วเมื่อกี้เทนฟิกไปแล้ว
เทนฟิกแล้วเหรอ
ยิงยิง
ออก เทนฟิกแล้ว
เทนเทนเทน
เออออกเปิดตาแล้วทั้งนั้น
เมดมีโป๊กทีนึงเมดมีโป๊กทีนึง
เอาเลสก่อนไป
กู กูจะเปลี่ยน
แปดนะประมาณ18 นาทีอ่ะ
เล่น แทงมาฝั่งบนดิแทงมาฝั่งบนดิ
ดูช่วยจะ เดี๋ยวเปลี่ยน
มันติดล่างนะพี่มันติดล่างนะ
ได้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 
เดี๋ยว
มันติดล่างมันติดล่างมันติดล่าง
เดี๋ยว
เออกูดูอยู่กูดูอยู่
เดี๋ยว
ต่อมาดิต่อมาดิต่อมาดิ
ได้ได้ได้กูต่อได้กูต่อได้กูต่อหลังอยู่กูต่อหลังอยู่
ต่อได้ต่อได้ ตายเนี่ยตายเนี่ย
หลังมาโดนหลังมาโดนเลยเนี่ยเขาได้ปะ
ตายเนี่ยตายนะเนี่ยเอ้ย
สวยสวยสวย
เอ้ย
ลิงมาลิง
สวยสวย
ลิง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 
มาดิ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 
รีเลือดก่อนรีเลือดก่อนรีเลือดก่อน
มาต่อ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 มา
โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวยเล่นต่อเล่นต่อ
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยผมขอบอก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยลิง
ลิง
อีกรอบนึง
ลิงลิงลิงเกี่ยวลิงเกี่ยวลิง
ง่ายเลย
เฮ้ยลิงลิง
ลิงไม่เกิดลิงเกิดลิงเกิดลิงเกิด
ลิงตายเกิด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 
เหี้ย
เหี้ยอะไรปะ
ทันไหมเนาะ
เคียวเคียวเคียว
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ไปไปไปอย่าให้มันเคลียร์อย่าให้มันเคลียร์เดี๋ยวกูค้ำฮายาให้
อะไร
ไม่มี
สโล
รอ
อันติ
กูสโล
ไก่
อันติ 17วิ
กูสโล
เฮ้ย
โอเมนจับแล้วโอเมนหมดสกิลแล้ว
มัน fail แล้วมัน fail แล้วมัน fail แล้ว
หายา
เอ๊ะ
กูรอคอฮายาอยู่
สแต็กเต็มแล้วสแต็กเต็ม
เฮ้ยดูได้ดูได้ดูได้
หายาลำแล้วลำแล้วลำแล้ว
เฮ้ยคีบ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 
ไอ้แค่โอเมน
เอ้ยเวฟเวฟเวฟ
เอาไอ้เหี้ย
ตีป้อมเลยโอ้โหไม่เป็นตีป้อม
หายาไม่มีลำหายาไม่มีลำ
เดี๋ยวพี่ไม่พอ
โอ้ไม่มีตัวตีป้อมเนี่ยว่ะ
ไม่ตะ
ไม่มี
มองยาเกิด
กี้ป้อมมันไม่แตก
มึงมาฆ่าไอ้ตัวใกล้ก่อนดิน้องมันไม่มีตัวฆ่าโอเมนเมื่อกี้
ตะกี้โอเมนมันเคลียร์คีบฟรีไปมัน
เราใจเย็นกันเราเอาตัวหน้าก่อนในไฟท์อะ เราเอาตัวหน้าก่อน ค่อยๆเล่นรอบไป
อ่ะ
มันน่าจะเปิดอ่ะ เอ้ยมันเปิดไม่ได้ดิไม่ทัน
มี
เปิดไม่ได้ดิไม่ทัน
ล้างมีล้างมีล้างมีล้าง ยูเอเช็ค L บนสามตัว
ระวังลิงนะโผล่มาเซอร์ไพรส์อะ
ไม่มันเพิ่งเกิดไอ้เหี้ย
มาบูดิ ให้กาลีก็ได้นะไอ้ภูอะ
ฟีฟ่าจะเกิดพี่ฟีฟ่าจะเกิด
ทำไมให้พี่ฟ้าดีกว่าพี่ฟ้าต้องใช้ตัวมันอะ
มันยาวแล้วไอ้ไทม์ร้านเลยไท
ใครเข้ามามันต้องเจ็บอะเรา
เอาไปเลย
ม์ มาลากูเอานะ
ยูเออันติ
ตามดี
เอามึงตัดสินใจเอาช้าจังวะ
ไอ้เหี้ยใครมันจะไปรู้ว่าจะมาพี่
ว่ากูว่าคอบอกว่าแอลบนมันสามตัวไงแล้วเราตายสองอ่ะ
มันแทงมันแทงมันแทง
เออเออเออ ไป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 
เอ้ย
เห็น
ดูไว้ดูไว้กูมีล้างกูมีล้างไอ้ภู
พุ่มเลยไหม
ตีอยู่ไหมมันตีอยู่ไหม
เปิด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 อยู่
มันเปิด
ยูเอมึงเจอมายูเอ
ยัง
เปิดแล้วเปิด
ยัดสกิลแน่
ต้องระวังต้องระวังต้อง
แล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเราเคลียร์
ระวัง
เว็บบนเว็บบน
คีปอยู่นะ
พี่มีเรียกพี่มีเรียกพี่มีเรียกกล้อง
ยังไม่ตีมันยังไม่ตียังไม่ตี
เออ ทำเว็บล่างก่อนนะงั้นอ่ะ
โอเมนฟิกไปแล้วนะตรงกลางเมื่อกี้
เฮ้ย มันจะหาไฟนะถ้าเกิด แต่มันตีช้าอยู่อ่ะ
เออไม่เป็นไรเรา
เฮ้ยกลาง
เราไล่ตี
มีเรียกเรามีเรียก
โผล่สี่ตัวนะเว้ยกลางโผล่สี่ตัว
เฮ้ยมันจะไล่โซนมันจะไล่โซนภูเฮ้ยเลย
เรียกเรียกกูเรียกกูเรียก
อย่าแยกกันอย่าแยกกัน
เฮ้ยเราจับ
เฮ้ย
เรียกกูเรียกกู
มาดิมาดิ
ตรงฟีฟ่าตรงฟีฟ่าลิงทุบแล้วลิงทุบแล้ว
เฮ้ย ลิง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  ลิง
ลิงตาย
ตายลิง
ดูกล้องหน่อย
ลิงตาย
ตายลิงตาย
กูปั่นกูปั่น
ยิงอยู่ยิงอยู่
ไอ้
เอ้ยใหญ่แครี่แครี่โดนแครี่โดน
โอ้ยเหี้ย
ทำไม
มีอันติมีอันติ
ทำไมไม่เอาไอ้ฟ้าไปแยกแล้วก็ให้มีหน้ามาเล่นวะ ไม่ค่อยเรียกมาไอ้เหี้ย
เทนระวังเทน
ดูโลมากเลยเดี๋ยวกูเดินนำกูเดินนำน้องมา
เออมันตีไม่ได้มันตีไม่ได้
วงเลยพี่วง ผมมีตายเกิดผมมีตายเกิด
มันตีอยู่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 
ไม่ต้องกลับนะอย่ากลับนะ
เออ
เอาคนหน้าเนี่ย
เอ้ยมันจับแล้วมันจับแล้ว
ไหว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 ตีได้เลย เฮ้ยภูลึกเกิน
สายเลือดหลุดเดียว มันไม่ตีมันตีไม่ได้แล้ว
ตีไม่ได้แล้ว
สวยแล้วไอ้ภูเล่นสวยภูเล่นสวยภูเล่นสวย
เออ เออสวยสวย สวยอยู่เยอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีนะยุ้ยจะตาย
ถ้าสลับเจียวได้น่าจะไหวอยู่
คอมแบบเนี้ยกล้องไม่ต้องไปแยกเว้ยให้ฟ้าไปแยกแล้วกล้องมาเล่นกับเพื่อนเล่นเล่นให้คาเฟ่
ผมต้องเล่นกับ ผมต้องไปเล่นกับเพื่อนอยู่แล้วแต่มันไม่มีคนไปแล้วทีอะผมก็เลยต้องไปอะพี่
บอกพี่ฟ้าเลย
ไอ้ฟ้าต้องไปแยก
บอกพี่ฟ้า
คอเอา
เอ้ยพี่ฟ้าไป
หาเกาะเกิดไม่เจอเหี้ยสลับไม่ทัน
โอเมนเกิดพร้อมไอ้ภูพอดีอะ
เราต้องรอภูไฟเราอะ
เดี๋ยว
ข้างบน
ทำดิทำดิ
เฮ้ยพี่ลองโดนกลาง
ดูดูพี่ก้อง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 โดนดึง
ดูอยู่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 หลังมีล้างมีล้างมีล้าง
นายยามันออกจากเกาะมา
ทำเวฟบนเนี่ย ทำแค่นี้พอ
เอลบนน่าจะโคตรเยอะ
ตาม เอาว่าเอาสารันตี
เฮ้ย มันเปิดแมปหมดแล้วมี
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เฮ้ย
ตัว
มันปิดเว็บล่างปิดเว็บล่าง
รอ เอ้ยเนี่ยมาได้ปะมาได้ปะเดี๋ยวกวนตีกลางให้
สาดเลยทามสาดเลยสาดเลย
มีกลางมีเนี่ยกูสโลว์แล้วกูสโลว์แล้ว
เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวคอเกี่ยวคอ
ต้อง
มันจะล้างมันจะล้างมันจะล้างพอใจเย็นใจเย็นกลับ
ดึงดึงดึง
อ๋อมีเยอะ
มาเรื่อยๆกลับมาเรื่อยๆกลับ
ดึงดึง
ต้องกลับได้ต้องกลับได้
มาเรื่อยๆก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้อง
ลิง
ลิงลิงเอา
ระวัง
ซ้าย
อย่าบักกลับมาอย่าบักกลับมานะเว้ยอย่าบักกลับมานะเว้ย
ไป
ผมมันอยู่เนี่ย
เหี้ยให้ไวเลย
เนี่ยมาสองเลย
เยอะเยอะ
ล่างล่างหนึ่งหนึ่งล่างหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวเช็คให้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 
มันจะ
แทงให้แทงให้
มีแข็งอยู่เมื่อกี้นี้
เรียกกี่อะ
พี่ยังพี่เสีย
เรียก
ไม่รู้
เรียกวะ
18เรียก 18วิระวังลองมา
กิน เฮ้ยพี่โอ้โห
สวยสวยสวย
เดี๋ยวเราต้องช่วยแล้วเราต้องช่วยแล้วมันน่าจะไปปิดอ่ะ
กูแทงพุ่มให้
เอ้ยเทนไถแล้วเนี่ย
ไม่ปิดไม่ปิดไม่ปิด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นออกมาออกมาออกมา
ลิงเอาซ้ายลิงเอาซ้าย
อยู่รอดูอยู่
รอรอรอ
เลยมีเรียก5 วิเรียก5 วิ
เออเคลียร์กลางก่อน
ตอดไป skill ตอดไป
ล่างเราดูอยู่ล่างเราดูอยู่ล่างเราดูอยู่
เคลียร์กลางก่อน
มันโป๊กนะมันโป๊กนะมันโป๊ก
เฮ้ยลิงโผล่บนลิงโผล่บน
ลิงโผล่บนลิงโผล่บนลิงโผล่บน
วันตีเข้ากลางได้ก่อนอ่ะ
เคลียร์ล่างได้เคลียร์ล่างได้น้องเคลียร์ล่างได้
ดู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 อันตีกูดี
โอเมนมากลางล่างฟรีฟีฟ่า
ๆไล่อยู่ไล่อยู่ ตีไม่ได้มันตีไม่ได้
ไม่ได้ไปนะกูเมาแดง
เอ้ยกูจะตายดูหน่อยดูหน่อย
ก่อนก็ก่อนก็ก่อนก็ก่อนเดี๋ยว มารีตรงนี้รีตรงนี้
เฮ้ยระวังลิงดักพุ่มบัว
เดี๋ยวเดินให้ออก บูเราขึ้นป่าเราขึ้น
ไอ้ปัดโป
ตามสายแล้วซ้ายตาม
เออเออแป๊บนึงดิอันตีกูไม่ได้มาเลย
ออกเกิด
มามากูจะอันตีอะ
อืม
มี
ลองลิงดักปุ่มเด้อ
เดิม
ก็
ไม่มีกูไล่ออกแล้วกูไล่ออกมาแล้วกูไล่ออกมาแล้ว
เอาหรอเอาหรอ
อวยเย็ดแม่หัวร้อนว่ะสัตว์ เหี้ยโป๊ก
บน
แม่งซื้อว่ะ
เหลืออะไร
บนนะเว้ยเอาแครี่ไป
กดเกียร์จ้ะ
เออไปเคลียร์ไปเคลียร์เลย
มึงเอาคาเฟ่ไปเล่นกับไอ้ฟ้าดิแล้วมึงให้ลูอี้กับไอ้เนี่ยดูแค่นั่นพอกาลีอ่ะเอามีหน้าไปด้วย ข้างล่างอ่ะ สามคนอ่ะ
ว้าวไอ้เหี้ยลิงอยู่นี่ลิงรอ
เพราะมัน
เฮ้ย
ซ้อน
late game แล้ว
ลองโดนนะ กลางตก
แทงแทง
เอากาลีกับลูอี้ดูคลองไว้
แทงสี่คนไม่น่าไหวแล้ว
เออเปิดเปิดเปิด ยัง
เปิดเหรอเปิดเหรอ
เมื่อกี้มันล่อมันล่อล่อล่อเมื่อกี้มันล่อดูอยู่ เนี่ยนะเปิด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 นะเปิดนะเปิดนะ
ไปมามามา
เอ้ยมันตีนกมันตีนกด้านล่างฟีฟ่า
เออเออ
รอ
เห็นใช่ไหม
รอดูอยู่รออยู่รอยัง
มาดิมาดิ
ไอ้ปล่อยแล้ว
ยัง
ไม่ไม่มันล่อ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 มัน
ปล่อยแล้วดัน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 
เดี๋ยว
ล่อมันล่อ
ดันไปเลย
เดี๋ยว
ตียากมันตียากอยู่ตียากอยู่
ถ้ากูเรีย กวงอ่ะแสดงว่ามันเอาจริงดูแค่นั้นพอเดี๋ยวถ้ากูเรียกวงอ่ะแสดงว่ามันเอาจริงเว้ย ทำไปเลย
ทำล่างทำล่างดิทำล่างดิ
พี่มาช่วยแล้ว
เออเออเออทำเลยน้อง
ลิงมันรอซ้อนอ่ะ
กูเราซ้อนสามทำเลยเราซ้อนสาม
เล่นดักแมปอยู่
ถ้ามันเปิดก็แค่
เทรนไล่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 
ถ้ามันเปิดก็แค่เรียกแค่นั้นแหละ
มันยังไม่กล้าเปิดหรอกมันเปิดยากไอ้เหี้ยกับตัวนั้น
มันปิดนะเว้ย
มันเป็นลิงเอ้ยมันปิดมันปิด
เออมันปิดมันปิดห้า
กูยังไม่โผล่นะกูยังไม่โผล่นะ
รอเรียกรอเรียกหนีนะรอเรียกหนีนะ
เออรออยู่รออยู่รออยู่รอดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
นี่มัน
ถ้าฮายามาผมไม่ไหวนะ
ไอ้ยมันไม่ได้ปิดมันไม่ได้ปิดมันไม่ได้ปิดยัง
ยัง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 
เราเรียกรวมแล้วออคองอ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่
ดู
รอรอดู เอ้ยมันเรียกมันปิดมันปิดกลับเลยกลับเลยกลับเลย
เออไปละกดละ
เฮ้ย
รีรีรีเลือดได้กล้องรีเลือดได้
ไท ม์รอสายแล้วซ้าย
กูต้องตีคลิปกลางอ่ะ
มันติดเว็บล่างโอ้ยโทษฟีฟ่าโทษโทษ
อืม จะทำให้ก็ได้
กล้องรีเลือดนะ
เอาใหม่
จะทำให้
เอาใหม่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 ทำแบบ
มันมีลิงมันมีลิงมันมีลิง
เออเรียก20
เมื่อกี้ใหม่
วิเรียก20 วิ
เอาใหม่ทำแบบเมื่อกี้ใหม่
มันจะล่อเราให้เสียเรียกอ่ะมันจะล่อเราให้เสียเรียกไว้ ลิงไม่ก่อเกิดแล้วนะ
อยู่สองคนนั้นก็อยู่ตรงนั้นไปอ่ะรอออกอ่ะ
ถ้าเอาเงินมันจับบนอ่ะเรา ถ้าเรียกมาแล้วเราเล่นห้าได้นะเว้ยแบบสี่ห้า
5 5 4 1 1
ไปตรงกลางเนี่ย
ดูเกาะ
เดินไปได้ใช่ไหม
มันไว้ด้วยนะ
โอ้ยเจ็บว่ะ
ไอ้ทำตรงนี้ทำ
เฮ้ย
ยื้อมันเดิน
โอเมนไม่อยู่ทำเลยทำเลยทำเลย
เออ
ไอ้ทำกลับบ้านนะ
เอ้ยเราดูตรงกลางได้ปะ
ได้
มีใครอยู่ใกล้ไหม
ใจเย็น
ไม่ทัน
มีใครอยู่ใกล้
ใจเย็น
นะไม่ทันนะไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
โอเคโอเค
ลิงฉีกคน
ผมเดี๋ยวผมต้องรับกลาง
เอาไปงั้นทำขวาต่อ รับกลางไปเลยน้อง
โดมมันนะ คุณต้องรับกลางต่ำ
เอ้ยเราเรียกไปเปิดดาร์ฟไวเลยได้ป่าวะน้อง
มันมีล็อกคิวมีตายเกิด
อยาก
มันเป็นก๊อต25ดิ
ลิงโผล่บนอ่ะ
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ที่เขาบอกเลยปะโอ้ย
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
รอยัดโอเมนก็ได้
รออีกเว็บหนึ่งรออีกเว็บหนึ่งรออีกเว็บหนึ่ง
เอาดิพี่ ได้ปะ
เอา
ยิง
โอเคเ
เอา
เอ้ย
อ้ยเสียแล้วเสียแล้วเรียกไปเปิดดาร์ฟได้ปะ
ลิงอยู่ลิงอยู่แล้ว
มาดิมาดิ
ตอนเนี้ย
เรียกเอล
มาดิมาดิ
ได้มาดิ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 
ซ้ายเลยเรียกเอลซ้ายเรียกเลยเรียกเลยเรียกเลย
เรียกไป
มาดิมาดิมาดิ
มาดิเนี่ยกูจะลงหมดเลย
เอ้า
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้า
เนี่ย
กูตายกูตายนะเว้ยกูตายนะเว้ยตายนะเว้ย
เรียกลงหลุม
ไปรับหน่อยรับหน่อย
ดูไอ้ทามหน่อยดูไอ้ทามหน่อยเรียบร้อย
โอ้ยเชี่ยเอา
เราไปกันไป
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นวะ
หายหมด
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่เรียกมาแล้วมันลงหลุมพอดีเมื่อกี้มัน
ต้องหลุมพอดีเลย
มีแข็งมีแข็ง
อะไรอะไร
กูรับฮา
เออ
มีเคียว
ยาให้อยู่
เออมันเปิดมาได้มันเปิดมาได้มันเปิดมาได้
ลิงตาย
เอ้ยไม่มีเลือดเลยแล้ว
ค่อยๆใจเย็นค่อยๆใจเย็นพี่ฟ้าใจเย็น
เราตายสองอ่ะ
มันเปิดมาได้มันก๊อต25ที มันไม่มีลิงอ่ะ
ผมไม่ได้ฮายาถ้าไม่ตายว่ะเป็นกูโดนฮายาได้ เคลียร์ก่อนไม่ได้
โอเมนเดินหาโอเมนเดินหานะ
ออกมาพี่ออกมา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 
เฮ้ย รับพี่ฟ้าหน่อยรับพี่ฟ้าหน่อย
ดูหน่อย
ไม่มันมี skill อยู่ รอดปะล่ะ
ดูเพื่อนหน่อย
เฮ้ยมันเสียฟิกมันเสียฟิก
มีเกิดมีเกิดเฮ้ย
เอ้าเฮียเท
เอ้ย
เทดิ
รั่วเทรั่ว
เทพลาดเทพลาดเทพลาด เฮ้ยสวยสวยสวยออกมาออก
ตาย
กลับมาลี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 
มาพอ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  พอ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  มาค่อยๆนะเว้ยมันพยามัน
มันเกิดมันลักไก่ปะน่ะมันลักไก่ปะน่ะมันลักไก่ปะน่ะ
เกิดไม่มันตีไม่ได้เฮียมันตีไม่ทันมันตีไม่ทันไอ้
มา ลักไก่
ฮายาตายอ่ะ
เฮียมันเป็นลิงไอ้สัตว์
ตีดิตีดิสักทีเหอะสักทีเหอะ
ไม่
เอาดิหายา
รอ
รอกูไล่รอ
ไม่อยู่
ไอ้ไทม์สาดเอลซ้ายหน่อยไทม์
กูไล่เอลก่อนรอกูไล่เอลก่อน
เปิดโซนก่อนเปิดโซนก่อน
สาดเลย
รอกล้องรอกล้องก่อน
เปิดโซนก่อนน้อง ระวังลิงพุ่มหมูหวานด้วย
นี่ไหนได้แล้ว
อันตี10 วิ
ตีเลยตีเลย
อันตี20 วิ
กูหาให้กูหาให้
เฮ้ยระวังเอามันจะแทงมาจากด้านซ้ายอ่ะ
ครับหน่อยครับหน่อยครับหน่อย
เอ้ยถ้ามันมาเอาคนนะเว้ย
เออเดี๋ยวกูเปิดให้ซ้ายอ่ะกูเปิดให้
เออ
มีวงฟีฟ่าด้านหน้า
ไม่เจอลิงไม่เจอ
อันตีเรียกกี่วิ
อุ้ย เรียกได้ปะ
มาเลยมาเลยมาเลย
วง
เอา dark เลยเอา dark เอา dark ปล่อยกลาง
ปล่อยกลางจบแม่งเลยปล่อยกับเฮ้ย
โอเคไปกลาง
ปล่อยล่างดีกว่า
ต้องไปกลาง
เซต wave ก่อน set wave ก่อนถ้าจะปล่อยกลาง
เออปล่อยล่างดีกว่า
ไปกลางดีกว่า
เดี๋ยวเรา
ปล่อยล่างดีกว่ามันเกิดแล้วมันเกิดห้ามันเคลียร์ง่ายเว้ยปล่อยล่างปล่อยล่างดีกว่า safe safe
จบเลยไม่ไหวเหรอวะถ้าแบบ
มันต้อง
เราตอน
เอาข้าง
set wave ก่อน
นั้นอื่น
ไงเอ
ก็
มันต้อง
าข้าง
set wave อะ
ดูกันอื่น
ก็เอา
ถ้าจะปล่อยกลาง
เราข้างก่อนก็ได้
มึงหยุดเกมก่อนดิ มึงหยุดเกมก่อนดิมึงหยุดเกมก่อนเดี๋ยวกูจะบอกว่าทำไงมึงเคลียร์เลนข้างก่อนหนึ่ง wave ใช่ไหม wave ที่มันต่ำที่สุดอะมึงเคลียร์ไป wave ชนแม่น้ำไม่ต้องเคลียร์มึงปล่อยกลางแล้วมึงเล่นไปเลย มึงอย่าให้ไปเล่นเลนข้างเพราะลิงมันพุ่มมันเยอะเลนกลางอะมึงเล่นจบไปเลยมีกาลีอะ กาลีอยู่หลังสุดมึงยิงอัดไปเลย แล้วกล้องเดินนำไปแค่นั้นแหละ
กดเลยกดเลย
ไม่มีก่อเกิดแล้วนะมีแต่เคี้ยวเนี่ย
เออ เนี่ยปล่อยปล่อยปล่อยกลางเลย
มีล้างมีล้างเดี๋ยวรอช่วยข้างหลัง
เคลียร์มึงเคลียร์ล่างก่อน wave นึงแล้ว
เออ
ปล่อยกลาง
ตาม ไม่ต้องก็ได้
กูรู้อยู่
แอลซ้ายเยอะ มีฟิกกลับด้วย
เออมามาปล่อยเลยที่พี่อาทำล่างอะ
เป็นล่าง ลิงน่าจะดักล่างอ่ะถ้าดู
ปล่อยกลางเลยปล่อยกลางเลย
เว็บบนชนะแล้ว
กูมึงปล่อยดิ
รอดูอยู่รอดูอยู่
เฮ้ยมันพลิกจับกูมันพลิกจับกู
มีสายนะ
เอ้ยเอ้ย
เอาตัวหน้าเอาตัวหน้าเอาตัว
ช่วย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 
อะไรไม่อะไรไม่
หน้าเอาตัวหน้า
ช่วยอยู่
เล่นได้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 
ตัวหน้าตัวหน้าตัวหน้า ยิงได้เรื่อยๆยิงได้เรื่อยๆเลย
ง่ายง่ายเลยกูโดนเอ้ยพู
กูล้างให้ล้างให้แล้ว ล้างให้แล้วล้างให้แล้วดูคำสั่ง carry มันหน่อย
นี่เมด
เออกูรั่วว่ะแป๊บนึง
ผมต้องกลับนะเมื่อกี้นะ
เอาตัวใกล้ก่อนเอาตัวใกล้ก่อน
กูรั่วว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
ค่อยๆนะเรามีกอนนะเรามีกอนนะแครี่เราเจ็บนะ ค่อยๆนะ
กำลังวิ่งไปแค่กูขายรองเท้าออกสปีดรันมาอยู่แป๊บนึงงั้นไปแล้ว อย่าเพิ่งเคลียร์กลางนะ
ได้จบเลยจบเลยจบเลย
จบจบเลยจบจบ
เอ้ยพี่เรียกกี่วิอ่ะ
งั้น งั้นอยู่งั้นอยู่
เลือก10 วิ 10 วิอะ
พี่ ซื้อของรีเลียนมาทันปะทันไหม
ไม่ไม่
จริงเรารอรีแล้วก็
กล้อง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 
ไม่รอ
กล้องเดี๋ยวพี่ติเดี๋ยว
เออ
ให้
พี่
มาดิ
พี่
รอ
ตีกูเข้าก็ว่ากันไปดิ
เขาบอกอ่ะ
กวนตีได้เออเนี่ยตีบ้านเลยใช่เนี่ยกูเอา
มาดิ มาดิลิงอ่ะเฮียดูกูออกของดิ
ตีบ้านเลยตีบ้านเลย
พอ
ดูกูออกของดิเหี้ย
โอ้ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว
ไม่เกมเนี้ยมันวัดกันที่เหมือนใครใจเย็นกว่าอะไรประมาณนั้นมั้ง
ถ้า มึงฟังกูนะเว้ยถ้ามึงไปปล่อยขวานะ อย่างมึงจบยากมาก กูบอกให้ถ้ามึงจะปล่อยขวามึงปล่อยกลางไปเลยเพราะว่ามันเป็น dark 27 นาทีแล้วมันไม่มีทางเคลียร์ได้ฝั่งนู้นอ่ะ เข้าใจปะมึงเหมือนบังคับมันบวกไปเลยเว้ย เพราะกล้องมันเป็นมีหน้ามันรับได้เยอะถ้ามันไม่โดนฮายา
เออพี่ ขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บ